สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้พาชมสวนยางบนเนินเขาจังหวัดเลยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลบุหมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ พาชมที่ดินพร้อมสวนยางค่ะ พื้นที่สูงๆแบบนี้เลยนะคะ ใกล้แม่น้ำโขงค่ะ แปลงนี้เนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวาค่ะ เจ้าของขายในราคาไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ทั้งหมดเป็นป่ายางค่ะ แล้วก็จะเป็นจุดรับซื้อยางด้วยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ต่ำสุดค่ะ สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสอง เมตรนะ แล้วก็สูงสุดค่ะ ด้านบนนะคะ สองร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบริเวณด้านบนนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า <laughs> เป็นลักษณะเหมือนภูเขานะคะเป็นเนินขึ้นไปค่ะเป็นเนินขึ้นไปแล้วก็ใกล้ ใกล้เชียงคานค่ะใกล้ปอตอทอเชียงคานยี่สิบกิโลเมตร ด้านบนเนี่ยจะมองเห็นวิวแม่น้ำโขงเลยแปลงนี้จึงเหมาะกับทำรีสอร์ททำบ้านพักนะคะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวค่ะเดี๋ยวจะให้เห็นภาพมุมสูงนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะหน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยเป็นถนนลูกรังนะคะถนนภูเขานะคะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร ด้านข้างยาวลึกลงไปหนึ่งร้อยหกสิบเมตรค่ะ ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมสวยค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างนะคะเป็นบ้านพักบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่นะคะหนึ่งหลังค่ะ ทั้งหมดเป็นสวนยางค่ะ กรีดยางได้แล้วนะคะกรีด น่าจะประมาณ ประมาณสี่ห้าร้อยต้นนะคะยางแล้วที่ลักษณะจะเป็นเนินขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้วัดได้นะคะด้านล่างสุดสองหนึ่งสองความสูงจากระดับน้ำทะเลนะคะสองหนึ่งสองแล้วก็ด้านบน สองร้อยสี่สิบเมตรค่ะด้านบนมองเห็นวิวแม่น้ำโขงค่ะ ที่ดินลักษณะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างก็จะถ่ายให้เห็น ทางสาธารณะนะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านบนก่อนค่ะ จากภาพมุมสูงก็มองเห็นนะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ ห่างจากปอตอทอเชียงคานรัศมี สิบกว่ากิโลเมตรนะคะประมาณสิบกว่ากิโลเมตรยี่สิบกิโลเมตรโดยประมาณนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ ไร่ละห้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะราคาเจ้าของนะคะ ด้านหลังติดเพื่อนบ้านนี่เป็นต้นสักนี่นะคะ มีแนวต้นสักของเรา ต้องขออภัยนะคะอาจจะมีเสียงหอบบ้างนะคะ เก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวา ไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ มุมนี้นะคะที่มองเห็น มุมนี้มองเห็นแม่น้ำโขงค่ะฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะคะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะฝั่งลาว ต้นยางบังนะคะอาจจะมองไม่เห็นแต่ภาพมุมสูงนะคะมองเห็นชัดเลยนะคะ ถ้าตัดเคลียร์ลิงต้นยางด้านนี้ออกนะคะ มองเห็นแม่น้ำโขงเลยค่ะเหมาะทำรีสอร์ทมากเลยค่ะ นี่นะคะพื้นที่ด้านล่างค่ะเรายืนอยู่บนเขตสูงสุดนะคะ นี่นะคะแนวเขต แนวเขตของเราค่ะ ตำบลบุหมอำเภอเชียงคานจังหวัด จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมพื้นที่ที่ติดถนนด้านหน้านะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะคะ ติดถนนสาธารณะ ที่ดินแปลงนี้สวยจริงๆค่ะ จะมองเห็นว่าเป็นลักษณะเนินนะคะ ด้านหน้าที่ติดถนนสาธารณะนะคะ นี่ค่ะ จาก มุมเลยเสาไฟฟ้าไปนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตรนะคะ นี่นะคะ ถนนสาธารณะค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร ยาวลึกลงไป ด้านในก็จะเป็นสวน สวนมะม่วงนะคะ สวนมะม่วง สวนยางค่ะ นี่ทางขึ้นบ้านนะคะ มีบ้านพักให้หนึ่งหลังนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ มีบ้านพักหนึ่งหลังค่ะ หน้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านค่ะ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีโรงงานรับซื้อกระท้อน รับซื้อมะม่วงค่ะ เป็นโรงงาน รองรับ ผลผลิตของชาวบ้านแถวนี้ค่ะ และมี รับซื้อยางด้วยนะคะ รับซื้อยางด้วย โรงรับซื้อยางจุดนี้เจ้าของตั้งเป็นโรงรับซื้อยาง แล้วก็มีสวนยางเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ใช่สวนยางธรรมดานะคะ เป็นสวนยางที่อยู่บนเนินเขาที่มีความสูงนะคะ เดี๋ยวดูจากภาพนี้นะคะ ดูจากภาพนี้ค่ะ นี่ก็คือถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ พื้นที่เป็นสวนยางทั้งหมดนะคะ มีบ้านพักหนึ่งหลังค่ะ อาจจะเดินถ่ายไม่ทั้งหมดนะคะ ทำ กิจการ รับซื้อยางต่อก็ได้ หรือจะทำเป็นรีสอร์ท ทำเป็นบ้านพักตากอากาศได้สบายๆเลยค่ะ ใกล้อำเภอเชียงคานนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่ดินเมืองเลยค่ะ แปลงนี้ เก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ราคาขายไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล ต่ำสุดวัดได้ที่ สองร้อยสิบสอง เมตร และสูงสุด สองร้อยห้าสิบห้า เมตร ห่างจากปตท.เชียงคานนะคะ รัศมี สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาทำการตลาด ทำการถ่ายทำขายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศภาพมุมสูงสวยๆกันต่อเลยนะคะ